อ่าโอเคครับ อันนี้ผมจะมาสอนในส่วนของการตั้งอ่า CT Ratio ในส่วนของตัวกล่อง Smart Energy Manager ของทาง Growatt นะครับ ก็คือในกรณีที่ว่าเราเลือกในส่วนของตัว CT เนี่ยเป็นทับอะไรหรือว่าเป็น ratio เท่าไหร่เราจะต้องมาเซตในส่วนของตัว CT Ratio กับตัวมิเตอร์ด้วย ยกตัวอย่างนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยผมเลือกมาเป็นในส่วนของตัว CT อ่าสองร้อยทับห้านะครับ ถ้าเป็นสองร้อยทับห้าเนี่ยหารออกมาแล้วจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับผม CT Ratio ที่เราจะต้องใส่เนี่ยก็คือ สี่สิบ ก็อันดับแรกเนาะมาที่ในส่วนของตัวมิเตอร์กดคำว่าเซตครับ แล้วก็กดคำว่าเซตอีกหนึ่งที รหัสก็จะตัวแรกก็ต้องเป็นหนึ่งครับผมแล้วกดเซต เซตแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเป็นกดหนึ่งทีเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับผมรหัสแล้วกดคำว่าเซตเข้าไป กดเซตอีก โอเค อันนี้ก็คือตัวแรกเนาะ ซี อี เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวการตั้งค่า CT ratio เนาะเราก็ต้องกดเข้าไปเลยครับ กดคำว่าเซต อันนี้เป็นค่าเป็น ห้าสิบ เนาะก็คือถ้าเป็นถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น สองร้อยห้าสิบทับห้าเนี่ยมันก็ต้องตั้งเป็น ห้าสิบ แต่ว่าไซส์นี้ผมใช้เป็น สองร้อยทับห้า ผมก็ต้องตั้งเป็น สี่สิบ นะครับ พอตั้งเป็น สี่สิบ ก็คือกดเซตปุ๊บ ก็กดเลือก ปุ๊บ โอเค โอเค พอเป็น สี่สิบ แล้วกดเซตครับ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกมาหนึ่งที แล้วเราจะต้องเข้าไปเช็ค confirm ว่ามันถูกอ่ามันจำหรือเปล่านะครับ กดเซตไปหนึ่งทีครับ อ่าโอเค เป็น สี่สิบ แล้วนะครับผม ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น CT ทับเท่าไหร่นะครับ เราก็จะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ให้มันเท่ากันกับตัวนั้นนะครับผม ก็อย่างที่ผมใช้ก็เป็น สองร้อยทับห้า หารออกมาแล้วคือเป็น สี่สิบ ครับ อันนี้คือเซตเรียบร้อยแล้วกด อี เอส ซี ออกมาครับ โอเค อันนี้คือเป็นการเซต CT ratio ครับ